ธรรมสวัสดีจ้ะ คุณแม่คงไม่ถามเราว่าเหนื่อยไหม เพราะพวกเราเก่งพอที่จะรู้ว่าเหนื่อยเป็นอารมณ์กรรมฐานของเรา ถ้าเราเหนื่อย เรานั่งพัก ความเหนื่อยก็จะหายไป แต่ถ้าเรารู้สึกได้ว่า เรายังจมอยู่กับความเหนื่อย จริงๆเหนื่อยกายแป๊บเดียวนะ แต่เหนื่อยใจเนี่ยนานหน่อย จบเถอะ อย่าจมเลย เนื้อคำขอบคุณที่คุณแม่อยากจะบอกพวกเราก็คือการทำงานตลาดนัดความสุขปลุกหัวใจ ธรรมสวัสดี ยี่สิบห้า ปีเสถียรธรรมสถาน เป็นอีกหนึ่งแบบฝึกหัด ที่เรารู้ว่าเราสอบผ่านหรือเปล่า เรามาทำงานอาสาสมัครตามความอยาก หรือมาดูว่าอยากแค่มาแล้วไป หรือบางทีก็ทำงานอย่างไม่อยาก เราก็เห็นว่าความไม่อยากมาแล้วก็ไป หรือบางครั้งเราก็ลังเลสงสัยไม่แน่ใจกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ สิ่งเหล่านี้เป็นแบบฝึกหัดที่จะทำให้เราในนามของอาสาสมัครมาฝึกที่จะขัดเกลาจิตใจของเรา ไม่ว่าคุณจะเก่งมาจากไหน มืดหรือสว่าง หรือคุณอาจจะไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวคุณเลย งานตลาดนัดแห่งความสุขปลุกหัวใจ ได้ปลุกคุณให้ตื่นขึ้น แล้วมองเห็นว่า เราเป็นอาสาสมัครของโลกที่ทำงานอย่างรู้จักโลกภายใน คือใจของเราอย่างดี และนี่คือทุนของเสถียรธรรมสถานใน ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา คุณแม่เริ่มทำงานอาสาสมัครด้วยการตรวจสอบใจของเรา ว่าเราได้เห็นการทำงานของเราอย่างมีฉันทะ คือความรักและความพอใจ ที่จะทำงาน แล้วแก้ปัญหาอย่างมีความสุขสนุกกับสิ่งที่อาจจะมองว่าเป็นปัญหา แต่เพราะเราสนุกกับการแก้ปัญหา ปัญหาจึงไม่เป็นอุปสรรคของการทำงานใน ยี่สิบห้า ปีของเสถียรธรรมสถาน ใครสอบผ่านหรือไม่ ลองเช็คใจตัวเองดูกันแล้วกันนะจ๊ะ จะได้หายเหนื่อยเร็วๆ ไม่ต้องให้คุณแม่คอยปลอบ สิ่งที่ต้องรู้ก็คือใครได้ทำ คนนั้นก็ได้เห็นว่าตัวเองทำได้นะคะ เวลาที่เรารู้ว่าเราทำงานอย่างคนที่ลงทุนที่ใจของเรา การลงทุน อย่างคนที่มีใจ ที่ไม่ขุ่นมัว ก็ทำให้เราได้เห็นถึงการสะสมความดีความงามเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ เป็นการได้สะสมบารมีในการบรรลุธรรมของเราด้วย การทำงานเป็นฐานแห่งการภาวนาก็ได้เรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องบอกว่าใครถูกใครผิด ใครใช่ ใครไม่ใช่ ใครชนะหรือใครแพ้ จริงๆแล้วก็ไม่มีใครถูกใครผิด ใครใช่ ใครไม่ใช่ ใครชนะหรือใครแพ้ มันมีแต่มาแล้วไป ใจก็ยังเป็นอิสระอยู่เรื่อยๆมันไม่มี ชั้นเมื่อไหร่ มันก็ไม่มีถูกผิดเมื่อนั้น มันมีแต่การ ชื่นชมยินดีในการเสียสละกิเลสของเราร่วมกัน การลงทุนอย่างสละความเห็นแก่ตัวเป็นเรื่องที่โลกต้องการมากที่สุดตอนนี้ ไม่ใช่ลงทุนเรื่องใครรู้มาก ถ้าในความรู้มากนั้นรู้ผิด สิ่งที่รู้มากนั้นอาจจะเป็นปัญหาก็ได้ คุณแม่ขอบคุณ และอยากจะให้กำลังใจพวกเราทุกคน ว่า ไม่มีอะไรเลยที่เรารู้สึกเสียใจและเสียดายจากการลงแขก ลงขันลงทุนร่วมกันในครั้งนี้ เราเริ่มต้นจากไม่มีอะไร เราก็จะไปอย่างไม่มีอะไร เรามาจากสิ่งที่ ตั้งใจ ที่จะขัดเกลาจิตใจของเราให้เกลี้ยงเกลาจากกิเลส งานอาสาสมัครคืองานขัดเกลากิเลสในใจของเรา เราควรจะขอบคุณงานซะด้วยซ้ำไป ขอบคุณที่ให้แบบฝึกหัดที่ใหญ่ขึ้น แล้วเราก็เห็นว่าปัญหามากขึ้น แต่ความสำเร็จ เป็นปรากฏการณ์ที่เราขัดเกลากิเลสในใจของเรา ยกมืออนุโมทนาและสาธุต่อตัวเองได้เลย เราขอบคุณที่เราได้ทำ แล้วอย่าลืม ยกมืออนุโมทนาต่อการได้ทำของคุณ ที่เราสามารถ ทำได้ สอบผ่านเพราะมองเห็นกิเลสก็แค่มาแล้วไป ใจที่ทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติของเราจะทำให้เราไม่ฮึกเหิม จะทำให้เราไม่รู้สึกอับเฉาที่เราทำไม่สำเร็จ ความสุข ที่ได้ทำ มันบอกถึงความสำเร็จที่คุณได้อาจหาญที่จะลงมือทำแล้วล่ะค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณแม่ได้พบมาตลอดการทำงานในเสถียรธรรมสถาน เพราะเราไม่ทำงานอย่างใช้เงื่อนไขอื่นๆในการบอกว่างานของเราสำเร็จ แต่เรามีพุทธกิจของพระองค์ที่เตือนเราว่า อย่าทำงาน อย่างคนที่ประมาทขาดสติ ถ้างานของเราไม่ประมาทขาดสติ เราจะเห็นงานของเราเป็นมรรคาแห่งการตื่น เป็นหนทางที่จะทำให้เราบรรลุธรรม แล้วคุณแม่ขอชื่นชมจริงๆ กับคนรากหญ้าและอาสาสมัครในเสถียรธรรมสถาน ที่เราเห็นความสนุกในงาน เห็นความสุข ที่เกิดขึ้นจากการมองงานด้วยความเข้าใจ มองหัวใจของเราเท่ากับเห็นงานข้างนอก ท่านอาจารย์พุทธทาสให้คาถาพวกเราว่าไปทำงานให้สนุก เป็นสุขในขณะที่ทำงาน กินเก็บใช้แต่พอประมาณที่เหลือให้แบ่งปันเพื่อนมนุษย์ เราเห็นแล้วว่าการทำงานที่เราลืมตาเห็นแล้วไม่เป็นทุกข์ ตาแห่งปัญญาได้เกิดขึ้นในคนรากหญ้าและอาสาสมัครของเรา คุณแม่ขอพระบารมีแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระบารมีแห่งพระธรรม และพระบารมีแห่งพระอริยสาวกสาวิกาทั้งหลาย โปรดคุ้มครองดวงจิตของพวกเราทั้งหลายที่จะลงทุนร่วมกัน และเข้าถึงมรรคผลนิพพานในปัจจุบันชาตินี้ โดยไม่หวั่นไหวต่องานที่อยู่ข้างหน้า และใช้ชีวิตอย่างสงบเย็น และเป็นประโยชน์อย่างไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ลังเลสงสัยกับสิ่งที่ทำ แต่ขอบคุณโอกาสที่ได้ทำ ที่ทำให้เราได้เห็นว่าเรามีศักยภาพในการที่จะลดละ และไม่มีมิจฉาทิฏฐิในการที่จะมองงานด้วยความเห็นเฉพาะตัว แต่เมื่อลดตัวตนได้เมื่อไหร่ งานก็ใหญ่มากขึ้นเท่านั้น จึงขออำนวยพรให้เราได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานในปัจจุบันชาตินี้ ด้วยการเรียนรู้จากการสละตัวตนของเราในงาน ตัวตนเล็กงานใหญ่เป็นเช่นนี้ ธรรมะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจากใจกว่าที่เคยเป็นมา กล่าวคำที่มีค่าแก่ทุกคน ธรรมะสวัสดี